สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุภุสุคนครับสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า มื้อนี้เลิกงานมาหาแนวกินแนวอยากคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาหลังเลิกงานมาหาเลาะเบิ่งเห็ดเดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมน้ำกันนะว่ามันสิมานบ่ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมน้ำกันครับ เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกงามๆครับ โอ้ นี่ครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อครับ เห็ดนาแลครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งอยู่ทางพี่ นี่ครับ เก็บใบทั้งพี่ไว้ ได้น้อยหนึงครับเห็ดละโงก กับเห็ดตะไคร้ เพื่อสิหาเบิ่งอีกจักน้อยพี่น้อง เขาสั้นนี่ลีครับ อีกดอกหนึ่งครับผม อืดเบิ่งดอกนี่พี่น้องเห็ดนาแล ปาดทุเบิ่ง ใหญ่ขนาด ดอกใหญ่แท้ โอ้บอกยังงามเลย
ใส่ใบใหม่
ดอกหนึ่งครับ โอ้โหสองดอกอยู่หมองนี้ ได้บ่นอเอ้ยคือ โอ้เปื่อย ได้ดอกนี้ดอกเดียวพี่น้อง
ใหม่ๆงามๆ
เออ ดอกงามๆเกือบเหยียบมัน นี่ครับ เชฟกระทะปิวกับมา ได้หลายบ่เชฟ โอ้
เกียงหน่อยอยู่
ได้แกงใหญ่อยู่อย่าว่าแกงน้อยเถอะ
หน่อไม้
ไหนดู
โอ้ให้เสียบ
อึ๊บ นี่ครับ
ไม่ย้ายบ่ให้เลยติ กูบ่ยังสอน
นี่อีกดอกสองดอก มันดันหินขึ้นมันแตกนะ อีกดอกหนึ่ง เฮ็ดนาแลป้านี่ดอกใหญ่ครับแต่ว่ามันดันหินขึ้นแตกนี่ อีกสองดอก
โอ้เน่าเบิดแฮงเลย อยากเกิดได้เฮิงอยู่
เออมันเน่าเบิดเลยพี่น้อง เก็บใส่กระตาก่อน ดอกงามอยู่ทางพี่ จีน้อยๆก็มีพี่น้อง หนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกจักน้อยเฮาสิย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงยอดพี่น้อง มันมาท่านหอดยอดดอกไก่สิหอดแล้วล่ะครับ มาหอดยอดแล้วพี่น้อง เราไปลุ้นน้ำกันว่ามันสิมีคือตีนเขาบ่ เออนี่ดอกหนึ่ง โอ้ นี่ครับงามๆครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เป็นจีอยู่ นี่ครับ เห็ดตะไคร้ครับพี่น้องดอกงามๆครับอู้ ดอกใหญ่แท้ นี่ครับผม ได้บ่เนาะ โอ้นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับผม ดอกหนึ่ง ได้บ่เนาะโอ้เปื่อยพี่น้อง ดอกหนึ่งดอกงามๆครับ นี่ครับผม ดอกหนึ่งครับดอกงามๆนี่ งามบ่พี่น้อง ดอกหนึ่งครับ งามๆเลย แหล่อืดตืดอยู่พี่น้อง สีงามครับ
ไปน้ำกันนี่เขาไปอยู่โคราชอยู่ ปักธงชัย มันพากันไปทางใดบุนี่
<laughs>
หามันหน่อย หมู่บ้านมันพากันมาเก็บมันมีอันถุงใส่ มันเลยเมื่อเดี๋ยวคนละถุง
มาจากโมงเนาะหมู่บ้าน
มาหาโมงแรงเลยงานพากันเลยมา
ดอกหนึ่งครับ เปื่อยครึ่งหนึ่ง เบาดอกไว้นี่ละ มานบ่เชฟ
ไปหาบ่เห็น
ยังไฟหาแล้วเห็น ทั้งเทิงนี่มีแต่เฮ็ดอีหยังบุ เฮ็ดกินบ่ได้ จักอย่าง
ว่าเห็นเบี้ยอะไรผมก็บอกโอ้ยเนาะ
เออ สองมาเห็นแล้วละดอกหนึ่ง นี่ครับ เอ้ย ตึกเหยียบแตกเบิด ดอกนี่ เห็ดเห็ดทานพี่น้อง เพิ่มอีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกใหญ่ เปื่อยถิ่มมาล้อนี่ สองดอก เปื่อยแล้วดอกใหญ่ ดอกน้อยได้อยู่ครับ ได้บ่น้อดอกนี่ อู้ แข็งปกครับพี่น้อง ดอกนี่งามอีหลีพี่น้อง อู้หักซ้ำนี่ครับ อู้เห็ดตะไคร้ดอก จุ๋ม ดอกนึงว่ามันจุ๋มไหม โอ้ยดอกงามอีหลีพี่น้อง ดอกหนึ่ง ตะไคร้ล้วนๆเลยมึงนี่พี่น้อง
นี่ใครเห็นบ่
นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกไหม เกือบบ่เห็นดอกข้างล่างพี่น้อง
เห็นไม่ดี
นี่ครับ ทางนี้อีกดอกหนึ่ง
ใกล้กันเลย ใกล้
นี่ครับดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มแล้วบ่ตา เหลือน้อยหนึ่ง
คิดว่าดอกกระเทียม
เอามาเอากับข่อยดอกหนึ่งนี่ <laughs> เฮ้ยเบิ่งพี่น้องหากับเขาวแรง มาแรงแล้วมืดค่ำเลยแล้วนี่ ทุ่มกลัวละมั่งนี่ แม่นว่า อ้วนพี่น้องตาใหญ่ สวดจูดปูดอยู่ เฮ็ดนาแล ไปครับ
หาไปหารถ
ย่างขึ้นเขาหาไปเรื่อยๆก็สิลงเขาทางพูนพี่น้อง แล้วก็สิกลับบ้านกัน มันต้องข้ามเขาลูกนี่ไปแล้วก็กลับลงลงแล้วก็หอดหนทางครับ โอ้ยดอกนี่คือมาแหลงามเถอะ
ใช้อยู่
โอ้ย นี่พี่น้อง
ว่าสิบ่เอาอยู่บ่
โอ้งามครับ เสียดายดอกมันแตก เออพี่น้องเบิ่งดู โอ้ งามงามงาม เพีย ดอกหนึ่งครับ ข้างๆกันเกือบบ่เห็น นี่พี่น้องดอกงามๆครับ จุ่มงามๆเลยกำลังสิบาน นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้เป็นเชื้อราล่ะ
เอารถ
เอาสิขึ้นหรือสิย่างเลาะ
เอาเรื่อยๆนี่นะ
โอ้ย ไปเรื่อยๆดิ
โอ้เสียหัวทางอยู่
ออกไปเขามา
ฮะ
ออกไปได้ว่าแม่นบอก
อ้อมไปได้อยู่ แต่ว่าคันอ้อมมันก็สิไกลเด้บาดนี่ ขึ้นไปมันก็สิไกลเด้บาดนี่
ไปไป
โอ้ เปื่อย
ไปไปทางไหน
นี่ มาขึ้นไปข้างหน้าละ
เขามองนั่น
บอกเพราะมันแย่งหาอยู่ดิ
ฮะ
อย่าเฝ้าเด้อ รถเลยดิ
อย่าฟาวล่มเด้ขึ้นเนินเนี่ยนี่ สูงขนาดพี่น้อง
ไม่ลงมามาทีไม่ไกลถึงอย่าง ถึงไปนี่ถึงไปนี่ความพูดอยู่
พูดอะ
เออ
เอาไหม ตรวจผู้รู้พี่ลีพูดอะ
สวดพลูพิลี่นี่พี่น้อง สวดพลูพิลี่เพิ่น
ให้ได้ดอกง่ายไป
นี่ครับ
อืมจมเลย
ได้ จูมหน่อยหนึ่ง นี่ ดอกใหญ่หนึ่งอยู่พี่
เขาไปคิดกันน้ำพอดี
นี่ครับพี่น้อง
เมื่อย พอถึงไปเลยเมื่อย
พูด โอ้ยมันดันก้อนหินขึ้นเงื้อพูดเลย
เออก็ยังวาดตัว
จะรีตัวมันเถอะ
ไปแม่
พี่น้อง เปิดให้เบิ้ง เออนี่ นี่แต่เฮ็ดทั้งนั้นครับ ไปครับหาไปเรื่อยๆ ขึ้นมาหอด อีกฝั่งหนึ่งแล้ว สิลงเลยครับปัดนี้
เก็บไปโดดอ้าง เอาถึงมาห่อง ก็เชื่อเลยเนาะ
เฮ้ย ต่อไปก็ลงเขาครับ ครับ
พอสามารถ
ดอกงามๆครับ ดอกหน่อยดอกหนึ่ง ไปครับพี่น้อง ลงเมื่อครับ เต็มตาทั้งสองตาล่ะตาหนึ่ง ตาหน่อยหนึ่ง
ไปไหนเฮ้ยดอน
เรียกขอยางมาส่งของจะมาทางส่งคุณข้างหัว
ไปลงเมื่อก้อนบาดนี้พี่น้อง ทุ่มกลัวสองทุ่มละมั่ง มาตั้งแต่เลิกงาน
ช้างวัดรถ ช้างคุณลงไปตัว อืม
นี่ทางลงทั้งพี่ สั้นขนาดพี่น้อง
ยางเคียงเคียงมาจะค่ะจะลงไปสั่นแล้วก็เลยคุณเลย
เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันข้างล่างนะครับ
เออยางเคียงมา
ตอนนี้ลงเขาก่อน เพราะว่ามันสั้นเดี๋ยวมันมืนล่ม ต้องจับกกใหม่ลงครับ <sighs> มาฮอดรถแล้วพี่น้อง นี่ครับรถมองจอดเท่า มาชมผลงานครับ
เห็นบ่ เจ้าก็ตามไปไกลบ่ได้ละผลงานจ้ะ
ชมผลงานกันพี่น้อง นี่ครับผลงานของเฮามือนี้ มาเลยตาใหญ่หนึ่ง
ไฟหลอดหนึ่ง
ตาน้อยก็เต็ม ตาใหญ่ก็เต็มพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันค่าย ชาแนลและทีมงานสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาเฮียแตกเฮียแตก
น้ำใส่น้ำบ่มี
ผม